อ่านหนังสืออยู่ดีๆ มันก็ง่วงง่วง เดี๋ยวไปหาอะไรกินให้ตาสว่างกันดีกว่า ตะลิงปิงจิ้มพริกเกลือต้องมา ไปทำกันดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอหามีดก่อน ชุดเครื่องครัวเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม เราจะหามีดอันที่มันสามารถหั่นตะลิงปิงได้พอดีนะ สีฟ้าแล้วกัน เออ เดี๋ยวมันไม่ต้องปอกนี่หว่า เก็บ อันเนี้ยกรรไกรของเราไม่เคยเอามาตัดของเลย เอาไว้เปิดฝาขวดอย่างเดียวเลย ไอ้ตรงเนี้ยเราใช้ไม่เป็นไม่รู้เปิดยังไง เราใช้แต่ไอเนี้ยแงะ เอาออกมาใช้ก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ มาแล้วตัวเอกของเรา ล้างเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นตะลิงปิงกันนะ หั่นให้มันเป็นแว่นๆนะทุกคน หรือใครไม่ชอบเป็นแว่นจะชอบกัด ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยกินคนเดียวก็ประมาณนี้ก็พอแล้ว กินมากกว่านี้ก็น่าจะได้เข้าห้องน้ำ ในส่วนที่ฟิล์มจะใส่ก็มีกะปิ มีน้ำตาล มีน้ำปลา แล้วก็พริกป่น แล้วก็คนให้เข้ากัน เอาจริงใจจริงก็อยากลองใส่ปลาร้า แต่ว่าปลาร้าเราไม่มีก็เลยใส่เป็นกะปิแทน ฟิล์มคิดว่ามันก็น่าจะนัวเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็เอาตะลิงปิงที่หั่นเสร็จเมื่อกี้เอามาใส่นะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย อือหือกลิ่นตีเข้าจมูก มันใช่เลย หมายถึงกลิ่นกะปิน้ำปลา มันตีกัน อือหือ พอมันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันแล้วมันก็ช่ำช่ำไม่ไหวแล้วก่อนที่น้ำลายมันจะไหลไปมากกว่านี้ ขอชิมหน่อย อ้าวดูตาฟิล์มซี่จะปิดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ขออีกสักคำ มา จะตาสว่างขึ้นไหมอันเนี้ยไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือ น่าจะได้เข้าห้องน้ำแน่ๆ